สวัสดีครับ วันนี้ตามใจหนูพามาดู พามารีวิวครับ หลอดไฟเราสั่งมาจาก Lazada นะครับเอาไว้แคมปิ้งครับ นี่ครับ3หลอดเราสั่งรวมส่งครับ100นี่ครับ115 บาท ส่งมาจากกรุงเทพครับ เราก็จะทำการแกะกันเลยนะครับ โอ้ขนส่ง เป็นของเคอรี่ครับฉีกแม่งเลย <laughs> โอเคครับ เคย นี่ครับ3หลอด115 บาท ก็ นี่ครับหลอดมันก็จะเป็นทรงนี้ครับ นี่ครับ หัวไฟหลอดไฟ LED พกพาหัวชาร์จ USB นี่ สั่งมา3หลอด115 บาท ก็ถือว่าคุ้มครับ แต่ นี่ครับกล่องผมเคยสั่งมาแล้วรอบหนึ่ง ก็โอเคครับ ไฟผมชาร์จไปก็ อยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกันครับ แต่รุ่นนี้กล่องแบบเนี้ยผมเคยสั่งมาแล้ว หัวตรงปุ่มกดเนี่ยจะแข็งมาก ใช้งานไม่ค่อยดีครับแต่ว่า ก็ทนไฟอยู่ครับอย่างเงี้ย อันนั้นสั่งมาเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าผมว่ากล่องแบบเนี้ย แบบนี้มันปรับได้แค่2ระดับ ก่อนซื้อจากสั่ง Lazada เพื่อนๆต้องดูก่อนนะครับถ้าว่าเป็นกล่องนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำครับหัวปุ่มกดมันแข็งมากแล้วก็ ไงไม่รู้ผมบอกไม่ถูกครับ แต่ว่าผมชอบกล่องเนี้ยมันปรับได้5ระดับถ้าแบบนั้นมันปรับได้แค่2ระดับ นี่ครับ ก็เปิดมาข้างในก็จะมีสายชาร์จให้ นี่ครับสายชาร์จเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไฟเขาก็เอาออกมาโอเคอยู่ครับ อ้าวมาทำไม อ๋อ จะมาดูด้วย นี่ครับ ตั้ง วันนี้มารีวิวสักหน่อยครับสายแคมปิ้งต้องมีติดไว้ครับ นี่ครับปุ่มกดตัวนี้ มันจะ ดูครับ นี่ ระดับ2ครับ3นี่ครับแล้วก็4จะเป็นไฟกระพริบ5มันก็จะเป็นแบบว่าไฟกระพริบ ช้าๆโอเคครับ เนี่ยปุ่มกดตัวเนี้ย ตัวนี้ จะกดง่ายกว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยจะแข็ง แล้วก็ดูรูชาร์จครับนี่ครับรูชาร์จก็โอเคอยู่ เพื่อนๆลองไปหาสั่งดูครับ ผมสั่งมาเนี่ยครับที่ดูไป 115 บาทอ้าวมารีวิวดูทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับครั้งแรกปุ๊บ นี่ครับไฟครั้งแรก ครั้งสอง ครั้งสองมันไม่ใช่กระพริบนะ <laughs> แต่ว่ามันเหมือนไม่อ่อนต้องมาชาร์จอีกทีหนึ่ง นี่ครับระดับ 3 มันก็แต่เป็นคืนนี้เปิดแค่ระดับ 2 ระดับ 3 ก็พอ ระดับ 4 ก็จะเป็นกระพริบวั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 บ 5ก็กระพริบอ่อนๆหน่อย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อนๆลองไปสั่งดูครับ ต้องดูรีวิวครับ สั่งของ Lazada ผมแนะนำครับ ต้องดูรีวิวก่อน แต่ว่าเรื่องการใช้งานผมว่าโอเคอยู่ครับ ผมไป คนเดียวผมพกไป2หลอดอยู่ครับ ตั้งเวลากินข้าว1อัน แล้วก็ตั้งไว้ในเต็นท์1อัน อยู่ครับคืนหนึ่ง แต่ต้องชาร์จไฟเต็มครับ ก็ไปถึงก็ห้อยมีตัวห้อยดู แต่ว่ากล่องแบบเนี้ยแข็งผมก็นี่ผมซื้อมา4หลอด แต่ปุ่มกดตัวนี้แข็งมาก แล้วก็มีแค่2ระดับครับ แต่ตัวเนี้ย มีทั้งหมด5ระดับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้โอเคอยู่ เพื่อนๆก่อนสั่งของ Lazada ก็ต้องอ่านรีวิวก่อนนะครับว่ารีวิวดีไหมถ้าดีก็โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้มารีวิว ไฟ หลอดไฟ LED พกพาหัวชาร์จ USB นะครับสำหรับสายแคมปิ้งต้องมีติดไว้ครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย